ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หก มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาเรื่องไงงานนี้ผีสนใจไหมเมื่อโคโม่เสนอตัวเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเฟสเนด้านะ เมื่องานนี้ผีมองดูอยู่ห่างเมื่ออีบันเฟสเนด้าแบ็คขวาชาวสเปนที่เคยมีข่าวการด้านของแมนยูกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะเลือกย้ายไปเล่นกับบาเลนเซียหรือว่าโคโมดีโดยทางด้านของฝั่งเลเลโบนะครับสื่อเมืองกระทิงรายงานข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าทางด้านของโคโมเสนอตัวว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอีบันเฟสเนดาเช่นเดียวกันกับบาเลนเซียหลังสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดไฟเขียวให้แบ็คขวาวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ย้ายสังกัดด้วยสัญญายืมตัวในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยบาเลนเซียเองนั้นก็เปิดปิดดีลมือตัวอูมาซาดิกนะฮะกองหน้าชาวไนจีเรียมาจากทางด้านของเรอัลโซสดัดนะฮะอย่างรวดเร็วแต่ว่าการยืมตัวเฟรชเนด้ามาจากด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปจนถึงเวลานี้ก่อนที่โคโมเองนั้นจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งแย่งนักเตะกับทางด้านของทีมค้างคาวในครั้งนี้นะ โดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นเปิดไฟเขียวให้อดีตแบ็กดาวรุ่งของเรอัลบายาโดริกนะฮะย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นด้วยสัญญายืมตัวช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้แม้ว่าพวกเขาเองนั้นจะบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของบาเลนเซียในครั้งนี้แล้วก็ตามที แต่ว่าโคโมเองนั้นก็ของเชสฟาเบกาอาฟาเวสกัสนะฮะเสนอตัวอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักเตะดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับว่าแบ็คไวสปีรายนี้จะเลือกไปค่ายใดกันแน่อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ไม่แน่นะฮะถ้าแมนยูยื่นอาจจะได้มาก็เป็นได้ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องไงบรูโน่เบราผีรักษาสัญญาระดับที่เหมือนกับที่แอนฟิลด์ต่อไปนะ เมื่องานนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูกระตุ้นทีมให้โชว์ฟอร์มระดับเดียวกันนี้ในเกมที่บุกเสมอลิเวอร์พูลไปสองต่อสองกันต่อไปในครั้งนี้ โดยกันนี้เราถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตำแหน่งของเราในตารางบอลก็บอกได้ทุกๆอย่างแล้วเราเสียแต้มไปเยอะมากเลยนะแม้กระทั่งวันนี้เราเองก็ยังไม่สามารถที่จะพอใจกับ หนึ่งหนึ่ง แต้มได้เราต้องการจะแต้มในครั้งนี้และเราน่าจะชนะในเกมเกมนี้แต่ผลการแข่งขันก็ยุติธรรมดีทั้งสองทีมเล่นฟุตบอลได้ดีเลยทีเดียวผมเนี่ยค่อนข้างจะไม่พอใจนะถ้าเรานั้นโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับนี้ที่ลิเวอร์พูลทีมที่อันดับหนึ่งของลีกแล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ไม่ได้ทุกทีล่ะทำทำให้ผมนั้นหงุดหงิดใจผมมีฟอร์มที่ใช้ได้เลยนะเราบอกเองนะว่าเราต้องการมากกว่านี้จากตัวเราเองเพื่อที่จะทำได้มากกว่านี้เป็นอยู่ในฤดูกาลนี้ การตามหลังไป สองต่อหนึ่ง และทำประตูได้มันเป็นแต้มที่ดีจริงๆแต่ว่าเราต้องการมากกว่านี้ตอนนี้เรามีเกม เอฟ เอ คัพกับทางด้านของอาร์เซนอลและมันจะยากมากเลยนะแต่เราต้องการจะไปถึงนัดชิงในครั้งนี้ให้จงได้เรารู้ดีนะว่าการเจอกับลิเวอร์พูลนั้นมันยากแค่ไหนวันนี้เราทุ่มเทเต็มที่การเล่นด้วยความมุ่งมั่นและก็หัวใจคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้อะไรบางอย่างจากเกมเกมนี้คุณต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้รับอะไรบางอย่างจากวันนี้ มันต้องอ่าไม่หยุดอยู่แค่นี้นะเราต้องนำความหงุดหงิดใจนี้ไปยังเกมถัดไปเพื่อจะให้เข้าใจว่านี่คือระดับที่เราต้องการหากเราทำได้ที่แอนฟิลด์เราก็ทำได้ทุกที่นั่นแหละครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงลิเวอร์พูลพบแมนยูนะเมื่อคืนนี้ห้าข้อผีกู้ชื่อบุกแบ่งแต้มหงสมศักดิ์ศรีแดงเดือดนะโดยก่อนเกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์นะฮะเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบรรดากูรูทุกสำนักเองก็ลงความคิดเห็นตรงกันเลยนะว่าแมนยูเองนั้นมีแต่เละกับเละแน่นอนจากต้องบุกมาเยือนลิเวอร์พูลในสภาพที่เป็นรองแบบสุดกูแต่เอาเข้าจริงๆนะฮะดาวเตะผีแดงเองนั้นดันบุกมาต่อก่อนกับหงแดงลิเวอร์พูลได้อย่างเร้าใจสมกับที่เป็นแดงเดือดขนาดแท้ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะแบ่งแต้มกันไปอย่างสนุกด้วยสกอร์สองต่อสองชนิดที่ว่าไม่น่าจะมีฝ่ายไหนสมควรจะเป็นผู้แพ้ในเกมนี้เนื่องจากว่าต่างก็มีโอกาสในการคว้าสามแต้มด้วยกันทั้งคู่เลยก็ว่าได้ เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันหงส์ฟลูทีมได้โกนาเต้คืนสนามโดยกันนี้ลิเวอร์พูลจากฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะส่ง สิบเอ็ด นักเตะชุดที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะลงเล่นในครั้งนี้ได้เมื่ออิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสหายเจ็บกลับมาลงเล่นทันเกมสำคัญในครั้งนี้พอดิบพอดีหลังเจ็บเข่าไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนโกนาเต้ก็กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงทดแทนโจโกเมชที่บาดเจ็บสวนทางกันไปหมาดๆในครั้งนี้ เรียกว่าจากการจัดทัพดังกล่าวเนี่ยอาเน่สล็อตเจ้าบ้านเองก็ปรับโผแค่รายเดียวเท่านั้นจากเกมที่ออกไปขยี้เวสต์แฮม ห้าต่อศูนย์ ส่วนด้านเฟอร์จิลฟันไดค์กัปตันเจ้าบ้านลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดนี้ให้กับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ สองร้อยสิบหก ซึ่งเป็นสถิติที่เท่ากับทางด้านของไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สำหรับในซุ้มมานั่งข้างสนามเฟเดริโกเคียซ่าหวนกลับมามีชื่อติดทีมเช่นเดียวกับคอนเนอร์แบชลีย์ขณะที่โดมินิกโซบ็อกสไลด์ไม่ได้มีส่วนช่วยร่วมกับเนื่องจากว่าเขาป่วย ต่อมาข้อที่สองผีพึ่งสองสตาร์ในการพ้นโทษแบนนะโดยรูเบนอาโมริมกุนซือทีมแมนยูก็ใช้บริการของบรูโน่ ฟอร์นันเดสกับมอนิเอล อูกาสเต้ตามคาดหลังจากที่ทั้งสองทีมนั้นติดโทษแบนไม่ได้ลงเล่นในเกมที่แพ้คาบรังให้กับนิวคาสเซิลไปสองต่อศูนย์นอกจากนี้คอบบี้เมนูที่นัดก่อนได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองกลับลงมาในสนามในโผสิบเอ็ดคนแรกแทนที่กาเซมิโร่ แล้วก็คริสเตียน อีริกเซนที่โดน drop เช่นเดียวกับโจชัวโซซีถึงตอนนี้นับเป็นครั้งแรกที่นายใหญ่ชาวเมืองฝอยทองนะฮะ ได้ใช้งานสามแผงหลังหน้าเดิมเป็นผลแรกซึ่งได้แก่มัชไทโดริกแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลิซานโดมาชิเนสอย่างไรก็ตามมาคาเบรดฟอร์ดซึ่งนัดก่อนกลับมามีชื่ออยู่ในทีมแต่ว่าไม่ได้ลุกจากมานั่งสำรองสนามพลาดในการมีส่วนร่วมอีกครั้งในเกมเกมนี้เนื่องจากว่าเขาป่วย ต่อมาข้อที่สามจิตวิทยาของอาโมริมนะแม้จะแพ้สี่นัดรวดในทุกรายการและก็แพ้เกมลีกสามนัดหลังจากที่โดนยิงประตูไม่ได้เลยแต่เกมที่แอนฟิลด์ช่วงสี่สิบห้านาทีแรกต้องถือว่าแมนยูเองนั้นไม่ได้ถึงกับเป็นรองลิเวอร์พูลแบบห่างชั้นอย่างที่กูรูปลายปลายแสดงความมั่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนเกมแดงเดือดที่อโมริมเหมือนจะอาศัยเกมจิตวิทยาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าลูกทีมมีความกลัวในการเล่นมากเลยนะฮะจนทำให้ไม่อาจจะสร้างผลงานที่ดีได้ในหลายเกมหลังในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าช่วงต้นเกมหงแดงเองนั้นเป็นฝ่ายคุมจังหวะและก็เดินหน้าทำเกมรุกได้ดีกว่าตามเนื้อผ้าแต่ว่าไม่นานสักเท่าไหร่นักหลังจากที่ขุนพลผีแดงเริ่มที่จะกล้าเล่นและก็พยายามจะทำเกมรุกสู้ในทุกๆครั้งที่มีโอกาสพวกเขาเองก็สร้างปัญหาให้กับเจ้าบ้านได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวะที่หลุดเดี่ยวของฮอยบรุนที่ยิงไปติดเซฟของอาริซงอย่างน่าเสียดาย และจากที่เห็นบางทีอาจจะบอกได้ว่ามันจะเป็นเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะของอโมริมเลยก็ว่าได้นับตั้งแต่เขาย้ายมาคุมทีมแมนยูกับการพาทีมบุกไปเสมอกับทีมที่มีเกมรุกที่สุดอันตรายอย่างลิเวอร์พูลในแบบ no score ชนิดที่ทีมเยือนก็ไม่ได้โดนเจ้าบ้านบุกกระหน่ำใส่จนโงหัวไม่ขึ้นเหมือนที่ใครหลายคนจินตนาการก่อนเกมด้วยซ้ำไป กลับมาข้อที่สี่เดริกนั้นตัวแปรนะกลับสู่ครึ่งหลังได้ไม่นานผีแดงก็ชิงยิงประตูนำหน้าไปก่อนจากจังหวะที่ซันโวทีเด็ดที่ขาดบาตาของมาร์ติเนสซึ่งเป็นประตูแรกของเขาที่ทางด้านของกองหลังทีมชาติอาร์เจนยิงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และก็เป็นประตูแรกของเขาต่อจากเกมที่บู๊กับทางด้านของอาร์เซนอลวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา โดยในขณะเดียวกันแมนยูก็บุกมาสอยตาข่ายในเกมที่แอนฟิลด์ได้เป็นเม็ดแรกเช่นเดียวกันในรอบเกือบหกดีหกปีนับตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามจากความผิดพลาดของเดริกเองนั้นที่เข้าบอลพรวดพลาดจนหลังหักเปิดโอกาสให้โคดี้กักโปตามตีเสมอให้กับเจ้าบ้านได้แถมดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้นำทำยังทำแฮนด์บอลในเขตโทษอีกต่างหากซึ่งแน่นอนว่าโมซาลาห์ไม่มีทางยิงพลาดและกลายเป็นเรดแมชชีนที่แซงขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งอย่างรวดเร็วและไม่น่าเชื่อเลยว่านี่จะเป็นลูกโทษลูกแรกของเรดแมชชีนในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยก็ว่าได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะหนึ่งแต้มที่มากกว่าผลเสมอนะอย่างที่บอกไปแมนยูถูกปรามาสเอาไว้เยอะว่าไม่มีทางที่จะเดินออกจากด้านของแอนฟิลด์โดยที่มีแต้มติดมืออย่างแน่นอนเนื่องจากว่าพวกเขามีผลงานที่เลวร้ายอย่างต่อเนื่องกระนั้นก็ดีผ่านมาถึงขนาดนี้แล้วบางทีอโมริมน่าจะค้นพบทีมที่ลงตัวที่สุดของเขาแล้วก็เป็นไปได้หลังจากที่ทดลองอาการ rotation ทีมมาอย่างยาวนานและปรากฏนะว่าพวกเขาเนี่ยพาทีมบุกมาหยิบหนึ่งแต้มออกจากด้านของทีมทีมคู่ปรับในครั้งนี้ได้สำเร็จปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าแมนยูยังคงมีผลในเกมแดงเดือดที่เมอร์ซี่ไซด์ไม่น่าจะประทับใจเนื่องจากว่าพวกเขานั้นไม่ชนะในช่วงนัดเยือนทุกรายการนานนับสิบเกมติดต่อกันแล้วคือเสมอและก็แพ้อย่างละห้านัดและก็เป็นทางด้านของสถิติในทางลบที่ยาวนานที่สุดของพวกเขาในเกมที่บุกมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่ในอีกมุมหนึ่งผลเสมอสองต่อสองนั้นเกมนี้ก็มีแง่ดีสำหรับผีแดงเช่นกันเนื่องจากพวกเขาเนี่ยสอยตะข่ายหงแดงได้สองประตูซึ่งก็เท่ากับสกอร์ของการนะฮะบุกมาเยือนแอนฟิลด์สิบนัดก่อนหน้านี้ซะอีกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ